โอเคโอเค ตรงนี้ไปเหิน
The next Horizon Arcade event will begin any minute now.
ผมจะไป เหินจังหวะนี้
Enjoy!
ไปกันเลย โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ภาค ห้า กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นี่ฮะเราจะมาเล่นรถอะไรกันดี วันนี้ผมอยากขับซูเปอร์คาร์อ่ะทุกคน เออวันนี้อยากขับ Lamborghini นะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเรามี Lamborghini อะไรบ้างนะครับผม นี่ Lamborghini เรามีอยู่ทั้งหมด สอง สี่ หก แปด เก้า คันนะครับผม มีอยู่ เก้า คันทั้งหมดนะฮะอืมแล้วเล่นคันไหนดีล่ะทุกคน เล่นคันนี้ไหมอ่าเป็น hypercar เลยนะคันนี้ Aventador J นะครับผมรถเป็นปีเก่าแล้วอะเล่นรถปีใหม่ๆหน่อยแล้วกันนะครับผม ปีใหม่ๆผมมีนี่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ Huracan Evo สองพันยี่สิบ นะครับผมเอ้ยนึกถึง Lamborghini Huracan แล้วนึกถึงรถของยูทูบเบอร์ช่องดังช่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือช่อง Spike SPD No หนึ่ง นั่นเองนะครับผม นี่ Lamborghini นะครับผม รถในฝันของใครหลายๆคนนะครับ แน่นอนครับว่า Lamborghini ก็เป็นรถในฝันของผมเหมือนกันนะครับผม Lamborghini Huracan เป็นเครื่อง วี สิบ นะฮะ เครื่อง วี สิบ จำม้าไม่ได้ว่ากี่ม้านะครับผม ม้ากี่ตัวนี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปเปิดให้ดูนี่ขอเข้าไปนั่งดูข้างในก่อนนะ ชีวิตจริงอยากเอาตูดไปสัมผัสเบาะแลมโบมากเลยว่ะนะ ไม่มีโอกาสได้ไปแบบ ไปนะ ของจริงก็ยังไม่ ไม่ไม่เคยจับไม่เคย นี้เลยนะครับผมนะ น่าจะเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนั่นแหละคนนะ อยากมีโอกาสไปนั่งเหมือนกันนะ แต่ว่าตังค์ไม่พอนะครับผม หวยไม่ถูก <laughs> ถ้าถูกหวยอาจจะได้นั่งนะครับผม นี่ อันนี้เกียร์เหรอเนี่ย เกียร์เป็นแบบนี้เหรอ ข้างใน เฟี้ยวฟ้าวมากครับ ไม่มีอะไรมากครับผม รถซูเปอร์คาร์นะฮะ รู้สึกว่าที่วางแก้วนี่จะเป็นแสนเลยนะทุกคน ผมดูคลิปรีวิวคือแบบโห ทุกอย่างนี่แพงหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อเบรกหรือว่าส่วนต่างๆของรถนะฮะ ต้องมีตังค์อ่ะถึงจะได้ขับนะครับผม Lamborghini นะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาแต่งรถนะครับผม Lamborghini คันนี้นะครับ ให้เป็นรถของ SPD No หนึ่ง นะครับผม ดูซิว่าจะเหมือนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Design and Paint นะครับผม แล้วก็ไป Find New Design นะครับ นี่จะบอกว่ามีคนทำเอาไว้แล้วนะครับผม ชื่อว่ากิจบัวลาดนั่นเองนะครับผม อาจจะชื่อคุ้นๆนะฮะ ผมก็เอาลายจากกิจบัวลาดมาเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็วานให้กิจบัวลาดนะครับผม แต่งลายเป็นลาย SPD No หนึ่ง นะครับ ดูซิว่าจะเหมือนขนาดไหนอ่ะโหลดมาเลยครับผม บอกเลยว่าเหมือนแน่นอนนะครับ คนนี้นี่ทำสติกเกอร์แบบว่าเจ๋งโคตรนะครับผม มาแล้วมาแล้วทุกคนกำลัง save อยู่นะฮะ Save my design and apply นะครับ กำลังเอาลาย แต่ง นะครับผมกำลัง paint กำลัง paint มากันเถอะ มาแล้วไหนขอดูหน่อยซิ เป็นไง โอ้โห ทุกคนยังเหมือนแน่ โคตรเหมือนโคตรเหมือนใช้ได้เลยนะครับผม สุดยอด สุดยอด นี่ SPD NO หนึ่ง ครับผม เมื่อไหร่ยามาตั้มจะมีแลมโบกับเขาบ้างวะเนี่ย ขนาด แปดหก ยังขายไปแล้วอะ <laughs> ขนาด แปดหก ยังไม่มีปัญญาส่งเลย โอ้ย อย่าหวังว่าจะได้ขับแลมโบนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมถูกหวย เดี๋ยวผมไปเช่าก็ได้ เช่าขี่สักวันหนึ่งนะ <laughs> เออ เช่ารถหรูขับนะครับผม วันละประมาณ สี่ห้าหมื่น นะครับ Lamborghini เนี่ย เหมือนผมไปเคย เคยไปดูอยู่นะ เช่ารถหรูอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ <laughs> รอผมถูกหวยก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปเช่ามาขับนะครับผม เอ้ย เป็นไงทุกคนเหมือนไหม เหมือนไหม เหมือนอยู่นะ ผมว่าใช้ได้เลยนะครับผม นี่ โคตรเท่ โคตรเท่ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เอ่อ ไปดูดิว่ารถเดิมๆนี่แรงม้าเท่าไหร่ หกร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันกับของ SPD เลยหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าในเกมเนี่ย หกร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ torque อยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับผม ผมว่ารถเดิมๆนี่ก็แรงโคตรๆอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มากับระบบขับเคลื่อนแบบ all wheel drive นะครับ หรือว่าขับสี่นั่นเองนะฮะ รู้สึกว่าตัว Huracan เนี่ยจะมีแบบว่าให้เลือกด้วยไหม ให้เลือกว่าจะเอาขับสองขับสี่ใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าเป็น Evo นี่ Evo นี่จะเป็นขับสี่ป่ะ ผมก็จำไม่ได้นะทุกคนนะ นี่ดูเดิมๆก่อน ดูเดิมๆก่อน โหวิ่งทางฝุ่น แรงแรงเดิมๆก็แรงแล้ว นี่นี่ โอ้โห ฟังเสียงเครื่อง ฟังเสียงท่อ อืม โคตรแรงครับทุกคน ดิฟโชว์ นี่ เสียง วี สิบ อืม สะใจมาก อืม เสียงแบบ ไพเราะเพราะพริ้งมากทุกคน ใครที่ชอบเครื่อง วี สิบ อยู่แล้วนี่คือแบบ โอ้โห ยิ้มเลยได้ฟังเสียงแบบนี้นะฮะ ไปไปไปลองไปขับกันดูสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองไป เอาเดิมๆไปขับบนทางด่วนดูนะว่า เดิมๆเนี่ยมันวิ่งเท่าไหร่นะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเดิมๆมันวิ่งได้เท่าไหร่ ผมว่าน่าจะมี สามร้อย อัพนะครับผม คิดว่างั้นนะ เพราะว่าระดับซุปเปอร์คาร์เนี่ย มันต้อง สามร้อย บวกอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่า สามร้อย เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันนะว่ามันจะได้ สามร้อย เท่าไหร่นะ ครับผม
In one hundred meters, turn sharp left.
ไปครับ ไปฮะ ยาวไป ไหนขอดูภายในดิ อุ้ยภายใน เป็นจอแบบนี้เหรอ
Turn around
เนี่ย
when it is safe to do so.
ไปครับผม ตอนนี้วิ่งไป สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เดิมๆนะฮะ ยังไม่ได้แต่งเครื่อง ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับผม
In four hundred meters,
ไปแล้วทุกคนเกียร์หก
turn sharp left.
เกียร์เจ็ดครับผม ไปครับ
Turn sharp left.
ยาวไป ยาวไป
Recalculating route.
สามร้อย สามร้อยเท่าไหร่ครับ ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะทุกคน
In two hundred meters, turn sharp left.
ไปไป ไปไปสามร้อยเจ็ดแล้วสามร้อยเจ็ดแล้วโอ้ยตรงนี้
Turn sharp left.
ขึ้นเนินว่ะ
In four hundred meters, turn sharp left.
ขึ้นเนินความเร็วรถนิดนึงนะครับผม
Turn sharp left.
สามร้อยเจ็ดครับ
In four hundred meters,
สามร้อยสิบ สิบ เอ็ด
turn sharp left.
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สามร้อย สิบห้า
Turn sharp left.
ลงเนินนี่รับรองว่ามีสามร้อยยี่สิบแน่เลยตรง นี้
In one hundred meters,
ลงเนินครับ สามร้อยสิบเก้าสามร้อยยี่สิบ
turn sharp left.
ครับผม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สอง
In four hundred meters,
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
turn sharp left.
สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม
Turn sharp left.
ไปฮะ ยิงยาวไปครับ
In four hundred meters,
ดันกันไปยาวๆ
turn sharp left.
ยาวไป ยาว ไปโอ้โห
Turn sharp left.
อย่างแรง เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้มีคนแอบถ่ายแล้วด้วย ดังแชะเลย <laughs> ไปฮะ นี่เดิมๆนะครับ วิ่งสามร้อยกว่าเลยครับผม โห สุดๆอ่ะ ข้างในนี่คือรอบแบบว่ารอบนี้ดันแล้วนะครับผม นี่ แบบไม่ได้แต่งเกียร์ไม่ได้แต่งอะไรมาเลย
In four hundred meters,
เนี่ย
turn sharp left.
เดิมๆเดิมๆรถเดิมโรงงานนะครับผม
In two hundred meters, turn sharp left.
สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ
Recalculating route.
ไปให้สุด ทางเลยแล้วกัน
In one hundred meters,
มาขนาดนี้เดี๋ยวเราไป เหิน
turn sharp left.
ไปเหินข้าง หน้า ข้างหน้ามีทางให้เหินนะครับผม
two hundred meters, turn sharp left.
ไปฮะ
In one hundred meters, turn sharp left.
อุ้ย เดิมๆนี่ก็ แรงอยู่แล้วนะครับ หกร้อยม้า
In one hundred meters, turn sharp left.
บอกเลยว่า แรงโคตรนะครับผม นี่ข้างหน้ามีที่ให้เหิน
Turn around when it is safe to do so.
มีที่ให้เหินอยู่ เฮ้ย ไปไม่ถึงที่เหิน <laughs> ไปไม่ถึงอ่ะ ชนก่อน เนี่ยมันมีที่เหินอยู่ตรงเนี้ย ไปไปไหนๆก็มาแล้วขอเหินหน่อยดิ ไปครับจังหวะนี้สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้ โห
Turn around when it is safe to do so.
ถ้าเอารถโนหนึ่งมาเหินขนาดนี้ผมว่าพังนะถ้าเป็นของจริง <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมไปแข่งกันสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ มาครับ มาดูซิว่าเจ้า Lamborghini Huracan Evo นะครับผม ของเรานี่ Evo ด้วยปะเออ มี Evo ด้วยนะ ขับสี่ฮะ ดูซิว่าจะวิ่งเป็นยังไงนะครับผม ไปครับ อ๋อ ไป แข่งกันตอนกลางคืนนะครับผม ไม่มีใครปิดถนนนะฮะ มันจะมีรถสวนมาด้วยนะครับ ต้องคอยหลบดีๆด้วยนะครับสนามนี้ โอเค โอเค ไปครับ เข้าโค้งโคตรเนียน ดูฮะ มีรถสวนมาด้วยเห็นไหม โอ้โห ต้อง ต้องคอยหลบด้วยนะครับ อันตรายนะครับผม อืม เบรกแล้วก็เลี้ยวดีๆ โอ้โห ตูดรถ โอ้โห ชน ชนเต็มๆ ชนเต็มๆ ชนต้นไม้ <laughs> ไม่เป็นไร SPD No หนึ่งครับ ต่อให้ก่อน เออ ระดับ ระดับ SPD แล้วต้องต่อให้ก่อนนะครับผม เราจะต้องเป็นโนหนึ่งให้ได้เลย ไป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  ตอนนี้อยู่อันดับสิบอยู่ <laughs> ถ้าเมื่อกี้เลี้ยวดีหน่อยนะ คือแบบอาจจะแซงได้สบายๆแล้ว แต่นี่คือแบบ ไอ้นี้ก่อนไง รถมันแหกโค้งก่อนไง อุ้ยโดนเบียดนิดนึง อ่า เสียหลัก เสียหลัก โอเค อุ้ย โอ้โห โดนแทรกเลนในครับผม เกือบโดนแซงแล้วไหมล่ะ ตอนนี้กำลังตามอันดับแปดอยู่นะครับ โห รู้สึกว่ามันจะเร็วซะเหลือเกิน ตอนนี้วิ่งมาจะครึ่งทางแล้วยังแซงเขาไม่ได้เลยนะครับผม เนื่องจากเราไปแหกโค้งก่อนไง ไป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  ผมว่าขับดีอยู่นะ ขับดีอยู่แต่ว่ายามาตั้มขับมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน อย่าไปใส่ใจอะไรมากมายนะครับ ก็รู้อยู่ว่ายามาตั้มของแท้เป็นยังไงนะ <laughs> ไปครับผม อื้อหือ เปลี่ยนเกียร์นี่แบบแบ็คไฟดังบุดังบะนะครับ อ้าวมีชนแล้วหนึ่งคันนะครับผม ไปไปไป อันดับแปดแล้วเว้ย ยาวไปครับ ยาวไปครับ อื้อหือ อื้อหือ มาเร็วจัดแหกโค้งเลยเป็นไง แหกโค้งโชว์ แหกโค้งโชว์ ไปครับ ยิงยาวไป โห จะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะได้ยากว่ะ โอเค ไปไปไป อาจจะยากนิดนึงว่ะทุกคนนะ เดี๋ยวไปครับ ข้างหน้านั่นมันรถกระบะนี่ว่ะ โอ้โห วิ่งตามรถกระบะไม่ทันจริงดิ นี่ฝีมือเราตกขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้ <laughs> ไม่ได้แล้วทุกคนไม่ได้ที่หนึ่งละ แหกโค้งโชว์ซะก่อน โอ้โห โดนแซงเลนในครับ ซูเปอร์แซงเลนใน โอ้โห นั่นมันรถดิฟไม่ใช่เหรอนะ เอารถดิฟมาแข่งแล้ว โอ้โห สุดยอดมาก ไปเว้ย ไปเว้ย จะให้ซูเปอร์มาแซงอย่างนี้ไม่ได้ โอ้โห วี สิบ แพ้ สอง เจ ซะแล้วครับผม <laughs> ไปครับ ซูเปอร์ยังไง ยังไง อื้อหือ ตามตูดซูเปอร์ครับผม ไม่ทันจริงๆฮะ โอ้โห เป็นโนสิบครับ ตอนนี้เป็นโนหนึ่งไม่ได้ <laughs> อย่ามาตามขับก็ประมาณนี้แหละทุกคน อย่าไปใส่ใจเลย อ่ะ มาดูซิว่าของแต่งเนี่ยจะสามารถแต่งอะไรได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องยนต์นะครับว่า swap อะไรได้บ้างนะฮะ เครื่องเดิมเนี่ยเป็นเครื่อง วี สิบ อยู่แล้วนะครับผม ก็เปลี่ยนเป็น วี สิบสอง ได้นะครับ มี วี สิบสอง หกจุดห้า ลิตร แล้วก็ วี สิบสอง แบบ Racing นะครับผม เดี๋ยวผมยัด วี สิบสอง แบบ Racing ไปเลยนะครับ ปกติรถ Lambo เนี่ยจะไม่มีเทอร์โบนะฮะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ เอ็น เอ นั่นก็คือจะไม่มีระบบอัดอากาศนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มเทอร์โบไปอีก สอง ตัวนะครับ เพื่อให้มันแบบว่า แรงกว่าเดิมนะครับผม เราเพิ่มไปอีกนะครับผม สองตัวไปเลยนะฮะ แล้วก็แต่งลิ้นหน้านิดนึงนะครับ เป็นลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับผม แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ ให้มันเกิด downforce หรือว่าแรงกดที่ล้อหลังเยอะๆนะครับ เวลาเข้าโค้งแรงๆตูดมันจะได้ไม่ปัดนะครับผม แล้วก็ยางเนี่ยมันเป็นยางอันนี้อยู่แล้วนะ มันเป็นยางแบบ grip อยู่แล้วอะ่ะ เดี๋ยวเราเลือกเลือกเป็นยาง slick type เลยแล้วกันนะครับผม เป็นยางแบบยางรถแข่งอ่ะทุกคน เออ จะได้เกาะถนนแบบว่าดีๆกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็ขนาดหน้ายางข้างหน้านะครับ สามารถแต่งเพิ่มได้นะครับผม ผมก็จะใส่เป็น สองเจ็ดห้า ไปเลยนะ ใส่ใหญ่ๆไปเลยนะครับ ผมชอบ เพราะว่ามัน มันเหมือนมันเกาะถนนดีอ่ะ แล้วก็แม็กเนี่ยผมไม่อยากเปลี่ยนเลยอ่ะทุกคน เพราะว่าผมชอบแม็กเดิมมากเลยนะ แต่ขอมาดูลายแม็กอื่นก่อนก็ได้ เผื่อจะถูกใจนะครับ เฮ้ย ลายนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะทุกคน เป็นแบบห้าแฉกเหมือนเป็นดาวอ่ะทุกคนนะ ซูมได้ไหมเนี่ย ซูมไม่ได้ เร่งเครื่องได้อย่างเดียว อื้อหือ ฟังเสียงดิ อื้อหือ เป็น วี สิบสอง Twin Turbo ครับทุกคน เฮ้ย ผมชอบแม็กนี้ว่ะ แต่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับรถเท่าไหร่นะ แล้วก็ล้อนะครับ สามารถขยายใหญ่ได้เป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็ด้วยได้นะครับผม แต่ผมว่า ยี่สิบ นิ้วกำลังดีว่ะ แต่ว่าเอาให้มันออกมาเต็มซุ้มล้อหน่อย เออ ให้มันเต็มซุ้มล้อแบบเนี้ย ผมว่าสวยจัด fitment ดีๆเนี่ย โอ้โห รถมันสวยอยู่แล้วอะ ยิ่งสวยกว่าเดิมอีกนะครับผม อ่ะ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับผมก็จะอัปเกรดไม่ว่าจะเป็น intake หัวชงหัวฉีดนะครับผม เอ่อ ทุกอย่างเนี่ยนะครับ ลูกทรงลูกสูบอะไรเนี่ยผมก็จะเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนให้มันแบบว่า ให้มันดีที่สุดอะ เออ นะครับผม Twin Turbo ก็เป็นเทอร์โบแบบรถแข่งนะครับ อินเตอร์ก็อินเตอร์แบบรถแข่งเลยนะครับผม อ่า มีอะไรอีก มีอะไรให้แต่งอีก อ่ะ มีสปริงนะครับผม ตอนนี้สปริงเป็นสปริงอะไรเอ่ย สปริงธรรมดานี่เป็นสปริงน่าจะเป็นพวกสปอร์ตอะไรแบบนี้นะ เราสามารถเปลี่ยนเป็น Rake Type ได้นะครับ Rake Type เนี่ยมันจะ unlock เอ่อ unlock argument อะไรสักอย่าง ทุกอย่างเลยมันอาจจะ unlock หมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ anti roll bar ใหม่ไป เผื่อ เผื่ออยากปรับนะครับผม แล้วเราก็ไล่เบานะครับ ลดน้ำหนักไปอีก สองร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมนะครับผม โอ้โห อ่ะ ดูซิค่าแต่งเท่าไหร่ ค่าแต่งแสนสามนะครับผม ตอนนี้คือรถเรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ โอ้โห เพิ่มแรงม้ามาแบบสองเท่าอะครับทุกคน แล้วรถ แล้วรถก็น้ำหนักลงจาก พันห้าร้อย เหลือ พันสองร้อย นะฮะ เป็นคัส เอส สอง นะครับ ตอนนี้ โอ้โห สุดยอดอะ สุดยอดจริงๆว่ะทุกคน โคตรแรงอะบอกเลย มาเดี๋ยวเราไปอีกสักหนึ่งสนามนะครับผม ไป เดี๋ยวจะพารถ SPD No หนึ่ง ไปซิ่งกันนะครับ ตอนนี้เป็นคลาส เอส สอง แล้วจะเจอแบบว่ารถแบบว่าแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ไปครับ let's go let's go มา พร้อมลุย three two one go ไปละ อืมเจอแต่รถแรงๆครับผม โดนเบียดไปทีนึงแล้วเอา ไปยิงยาวยิงยาว อุ้ยเจอแบบ ระดับซุปเปอร์คาร์ครับผม แรงๆทั้งนั้น ดูว่าวิ่งกันสามร้อยกว่าเลยครับผม ไปไปไปโอ้โหเข้าโค้งทีสามร้อย ไปฮะ โอ้โหข้างหน้าแลมโบเหมือนกันว่ะเฮ้ยเฮ้ยเบรกหน่อยเบรกหน่อย โอเคโอเค ไปต่อครับแซงแลมโบไปแล้ว อุ้ยมาเร็วเกินอุ้ยอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้อยู่อันดับห้าครับผม เดี๋ยวจะพา SPD No หนึ่งขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้นะครับ ไปครับทุกคน เราจะเป็นโนหนึ่งให้ได้ อืมโอเค อุ้ยเก่งมากเลยว่ะ เวลาเข้าโค้งนี่ผมโคตรเก่งเลยว่ะ ไปครับไปครับได้อยู่ ว่าไงเล็กซัส เล็กซัสกับเชฟ โอ้สองคันนี้บี้กันใหญ่เลยครับผม เรากำลังหาจังหวะที่จะแซงอยู่นะครับแต่ตอนนี้ยังแซงไม่ได้นะครับผม ไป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  ตูดผมมันออกนิดนึงว่ะ ผมอาจจะต้องปรับสปอยเลอร์ใหม่ ให้มันแบบกดตอนเข้าโค้งด้วยนะครับ โอเค โอเคตรงนี้แซง แซงได้แล้วทุกคน ตอนนี้เป็นโนหนึ่งแล้วครับผม อย่าไป แบบนี้สิอุ้ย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  งานเข้างานเข้า ไปเกี่ยวขอบทางเมื่อกี้ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว รู้สึกว่าจูนผมนี่จะขับยากนิดนึงนะครับผม เวลาเข้าโค้งมันแบบ เข้าโค้งไม่ดีอ่ะ เออ ไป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  รู้สึกมันจะ under เยอะนะครับ แล้วก็บางทีเหยียบแรงเกินไปนี่ตูดออกนะครับผมเฮ้ยอันดับหนึ่งครับ เย้ <laughs> มันต้องอย่างนี้สิ นี่แหละครับโนหนึ่งเป็นไงล่ะครับน้องๆโอ้โห รู้สึกว่ายามาตั้มของปลอมเริ่มออกมาแล้วนะครับผม <laughs> ถ้าเป็นของแท้นี่จะแหกโค้งตายไปแล้ว <laughs> มาทุกคนผมว่าเราลองไป drift ดูบ้างดีกว่านะครับผมเอา เอาแลมโบนะ เอาไป drift เอาไป drift นี่ เป็น เอส สอง นี่แหละแต่เป็นแต่เป็น drift นะครับผม มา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  drift ขึ้นเขา drift ขึ้นเขา ไปครับผม นี่ drift ขึ้นเขา ชิวๆไป ชิวๆไป ไปครับ ดึงเบรกมือสไลด์ยาวๆ อย่าไปครับพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นขับเคลื่อนแบบสองล้อหลังนะครับ เป็นการจูน drift แบบสองล้อหลัง แล้วก็ drift ขึ้นเขาครับผม นี่ยาวไปยาวไป เดี๋ยววันนี้จะพารถ SPD No หนึ่งนะครับ มาส่งเต้าหู้เนี่ยครับผม ส่งเต้าหู้กันที่เขาฟอซ่านะครับ <laughs> โอ้ยอย่างมันอย่างมัน ไปครับผมยิงยาวไป โอ้โหโคตรเฟี้ยว ชอบจูนนี้ว่ามัน drift มันดี ไปครับผม โอ้โหโคตรมานะ นี่อยากให้ไปเอารถไป drift บ้างว่ะ ใครก็ได้ไปเม้นช่องไปให้หน่อยนะ บอกเอา อีโว เอ้ย เอา เอาแลมโบไป drift ให้ดูหน่อยครับนะ <laughs> ไปครับผม อย่าไป อย่าไป นี่ ดึงเบรกมือครับ อย่าไปครับผม อืม drift โคตรมันเลยว่ะ เสียงรถ เสียงยาง อร่อยมากทุกคน รู้จักคำว่าอร่อยไหม โอ้โห มันอร่อยมากเลยครับ drift ได้อร่อยสุดๆไปเลย นี่ ตรงนี้ดึงเบรกมือตูดปาดเหยียบคันเร่ง โอ้โห โคตรเฟี้ยว ยาวไป ยาวไป อือหือ ไปฮะ โอ้ย ทางโค้งตรงนี้ อืม โคตรมัน drift มันดีว่ะ เฮ้ย จูนนี้ผมกดไลค์ให้เลย จูนนี้ drift มันมากทุกคน ส่วนใหญ่จูน drift ที่ drift ดีนะ จะเป็นแบบ อาร์ ดับเบิลยู Drive นะครับ หรือว่า drift แบบล้อหลังอะ มันจะวิ่งดีมากเลย ถ้าเป็นขับสี่ วิ่งไม่ค่อยดีฮะ มันแล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนถนัดด้วยนะ บางคนใช้จอยพวงมาลัยเล่นไง เออ บางคนใช้จอยสติ๊กเล่นอะไรแบบเนี้ย handling รถมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่คนถนัดด้วยนะครับ แล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวผมแล้วผมชอบ handling นี้มากเลยว่ะ เออ drift drift มันดีอ่ะ โอ้โหไปครับ ไปฮะ โอ้โหโคตรมัน โคตรมัน นี่อยากให้ผมแต่งรถช่องไหนนะ เม้นบอกกันได้นะครับผม หรือว่าให้แต่งรถเป็นลายอะไร ลองเม้นเม้นบอกกันได้นะครับ อยากเป็นเคอรี่ อยากเป็นแก๊ป อยากเป็นแฟด อยากเป็นไปรษณีย์ หรือว่าเอารถคันไหนมาแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองเม้นบอกกันได้นะครับผม นี่ เฮ้ยมาจะสุดทางแล้วว่ะ สุดยอดโคตรมันโคตรมัน โอ้มันจัดมันจัดดูควันซะก่อนควันท่วมเลยฮะ อืมอืม ไปครับ ดิฟดีอะเนี่ยวิ่งได้มาเกือบล้านเลยเนี่ยดูดิ น่าจะเก้าแสนกว่า
You have arrived at your destination.
อืมดิฟโคตรดี โอ้สุดยอดครับ handling นี้ดีมากนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับผม Lamborghini Evo เอ้ย <laughs> Lamborghini Huracan Evo เนี่ยครับผม สองพันยี่สิบ นะฮะแต่งเป็นลาย SPD No หนึ่งนะครับผมเฟี้ยวฟ้าวครับคันนี้สุดยอดมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราแต่งรถมาแล้วมันเลี้ยวไม่ดีหรือว่ายังไงเนี่ยเราสามารถโหลดจูนได้นะครับผมเนี่ยเราไปโหลดที่ Setup นะครับมันจะมีแบบว่าคนอื่นแต่งไว้ให้นะครับประมาณนี้ทุกคนเฮ้ยคันนี้ คันนี้เขาแต่งได้ถึงสี่ร้อยเลยว่ะ สี่ร้อยสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ หรือทำไมเราแต่งเราได้แค่สามร้อยแปดสิบวะ เออไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> นี่ดูเขาแต่งเขาได้ตั้งสี่ร้อยยี่สิบกว่า เออ เขาแต่งได้ดีกว่าเราเยอะเลยอ่ะ ผมลองโหลดจูนเข้ามาดูดิ ไปฮะ โอ้โห
You have arrived at your destination.
ถ้าเอาไปแดกนะผมว่ามันเลยคันนี้ โอ้สี่ร้อยสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่สบายๆนะครับผม ไปครับ SPD No หนึ่งครับ มีกี่เกียร์วะเนี่ย ไปครับผมเกียร์เก้าแล้วตอนนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อย เกียร์สิบโอ้โหมีสิบเกียร์ครับผม มีสิบเกียร์ครับแล้วก็วิ่งไปสี่ร้อยสิบแล้วทุกคน วิ่งไปเรื่อยๆครับวิ่งไปเรื่อยๆฮะโอ้โหโคตรแรง <laughs> สุดยอดนะ นี่ สุดยอดครับ เฮ้ยทุกคน ผมมีอะไรจะบอก ทุกคนว่างไหมทุกคนว่างแล้วส่งคลิปนี้ให้ช่อง SPD No หนึ่งดูให้หน่อยดิเออผมอยากให้เขามาเห็นนะว่า รถเขาวิ่งได้แรงมากเลยนะครับผม สี่ร้อยยี่สิบอะครับ โอ้โหสี่ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอ้โหโคตรแรง
In four hundred meters, turn sharp left.
แรงโคตรแรงโคตร อืมไปฮะสี่ร้อยยี่สิบสี่ครับ วิ่งกันแบบยาวๆวิ่งกันทางด่วนนะสี่ร้อยยี่สิบสี่ฮะ เฮ้ยทำไมเราเซตเราเราได้แค่สามร้อยแปดสิบเองวะไม่เข้าไม่เข้าใจเลย โอเคโอเคตรงนี้ไปเหิน
The next Horizon Arcade event will begin any minute now.
ผมจะไป เหินจังหวะนี้
Enjoy.
ไปกันเลย อือหือเหินโคตรไกล อือหือสี่ร้อยกว่าเมตรนะฮะทุกคน สุดยอดแห่งความแรงฮะ <laughs> มาอีกสักหนึ่งสนามนะครับ ก่อนที่จะลากันไปนะครับผม มาครับ ที่ ทู วัน ไป ไปครับ โอ้โหออกตัวก็รู้ว่าใครแรง ไปฮะโอ้ยจูนนี้มันวิ่งดีว่ะ โอ้โหดูจูนนี้โคตรโหด อืม จูนนี้มันโหดมากทุกคน วิ่งโคตรดีโคตรเกาะอะทุกคนนะ อุ้ยแต่อันนี้มันเบรกทำไมเนี่ยฮะ น่าจะเบรกให้เราเสียจังหวะใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ก็แซงไปดีครับ ไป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  อืม อย่าไปครับ อย่าไปครับ อืมไปครับ ข้างหน้านี่เป็น บี เอ็ม กับอะไรเนี่ย บี เอ็ม กับอะไรไม่รู้ ผมจะพยายามแซงให้ได้นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหกโค้ง แหกโค้งโชว์ไปทีนึง โอเค วิ่งมาได้ครึ่งทางแล้วยังแซงไม่ได้เลยว่ะ เดี๋ยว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 หาจังหวะแซงดีๆก่อน ข้างหน้านี่รับรองแซงได้แน่นอน นี่ แซงครับแลมโบเจอแลมโบ ดูดตูดไปแล้วก็แซงเรียบร้อย เป็นอันดับหนึ่งนะครับผม นี่สุดยอด โอ้สนามนี้มันดีว่ะ เบรกนิดนึงเบรกนิดนึงเบรกนิดนึง โอเค เข้าโค้งดีก็จริงครับ แต่จะเข้าเร็วไปมันก็แหกนะครับผม โอ้ยโดนตามตูดมาว่ะโดนตามตูด ต้องฉีกต้องฉีก โอ้โหตรงนี้ พลาดนิดหน่อยพลาดนิดหน่อย บี เอ็ม แซงไปแล้ว ไม่ให้แซงหรอกเว้ย ไม่แซงหรอกเว้ยอ่า <laughs> แซงคืนแซงคืน โอเคโอเค ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อครับไปกันต่อ ยาวไปยาวไป นี่แหละครับ SPD No หนึ่งครับผม เย้ สุดยอด โคตรแรงเลยว่ะแลมโบเนี่ย แรงจัดประหลัดบอก และนี่ก็คือ Lamborghini Huracan Evo นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ วันนี้ก็มารีวิวกันให้ดูเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมกับ Lamborghini Huracan นะครับ แต่งเป็นลายแบบว่าเป็น SPD No หนึ่งนะครับผม หรือว่าทุกคนอยากให้ผมแต่งของช่องไหนนะ ก็ลองเม้นบอกกันได้นะครับผม เออ เดี๋ยวผมไปให้กิจแต่งให้นะครับ ผมแต่งเองไม่สวยหรอก ผมแต่งเองไม่เป็นนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รับชมเนี่ย อืมชอบอ่ะชอบเสียง อีโว อ่ะเอ้ย อีโว ว่างั้น ชอบเสียงแลมโบว่ะว้า <laughs> ชนรถคุณปู่โอเคผมวันนี้คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย